พาเพื่อนกั้งไปเที่ยวดอยช้างนะคะ อาหารอาขาที่ดอยช้างมีร้าน
โอ้ยโอ้ย
ดูถนนกั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนนี้เป็นคนขับอ่ะ ไหนแล้วคะ
ตอนนี้ถึงห้วยไคร้แล้วนะคะรอคุณแม่ไปซื้อข้าวฟืนบอกว่า
อืม
จะบอกว่าสวยมากทุกคน สวัสดี morning ทุกคนค่ะ สวัสดียามเช้าวันที่ วันที่ยี่สิบหก วันพฤหัส
ไม่ว่าถูก
<laughs> วันศุกร์นะคะทุกคนมิวแค่แซว <laughs> แซวเล่นเฉยๆ ดูซิว่ากำลังตั้งใจฟังอยู่หรือเปล่านะคะ
จำผิด
<laughs> แทนแทนแทนสวัสดีเพื่อนกลางนะคะ โอ้โห เปลี่ยนโฉม เมื่อวานก็อีกคนหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ก็ใส่หวานอีกแล้ว วันนี้มิวสิกพาเพื่อนก้างไปเที่ยวดอยช้างนะคะ รู้สึกไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เคยมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยมาดอยช้างเลยนะคะ วันนี้ มิวจะพาคนแม่กับก้างไปเที่ยวดอยช้างนะคะ วันนี้ไปไปหลายร้านเลยนะก้างนะ พร้อมหรือยัง <laughs> แต่ดูสภาพอากาศเมื่อกี้เหมือนฝนอ่อยๆด้วยนะทุกคน สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้สวยยัง <laughs> วันนี้
มาซื้อวังอิ่มเสือ
วันนี้คุณแม่ก็แต่งตัวน่ารักนะคะ เพื่อนก้างก็สวย นี่ ก็วันนี้พาเพื่อนไปเที่ยวดอยช้างนะคะ มิวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็ เขาวแล้วมิวไปเที่ยวที่เชียงใหม่ เพื่อนก้างก็พามิวสิกเที่ยวนะคะ รอบนี้มิวก็พาเพื่อนก้างเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มิวก็แต่งตัวหวานๆนะคะ ก็ยังไม่ทิ้งกบอก <laughs> ยังใส่ไปทุกที่นะคะทุกคน ก็สวัสดีทักทายเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้มิวก็จะพาเพื่อนก้างกับคุณแม่ไปเที่ยวนะคะ ส่วนคุณพ่อก็เฝ้าบ้านนะคะ ดีใจที่เพื่อนมาเที่ยวนะ คือเมื่อคืนเราก็กินหมูกระทะไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิวจะจะพาเพื่อนไปชิมอาหารอาขาที่ดอยช้าง มีร้านหนึ่ง เอ่อกับข้าวอร่อย ส้มตำก็อร่อยนะก้างกับข้าวเป็นแบบ อาขาอย่างเงี้ยเขายังอนุรักษ์แบบพวกเครื่องเครื่องเคียงอะไรแบบเนี้ยยังเป็นพวกรากชูเคยกินรากชูไหม
ไม่ไม่เคย
เดี๋ยวต้องลองไปกินอร่อยแบบ อ่าลาบใส่รากรากชูอ่ะอร่อยมากเดี๋ยวพาไปกินนะคะ เดี๋ยวมิวพาเพื่อนไปเที่ยวดอยช้างนะคะทุกคน โอ้ยตื่นเต้น คนตื่นเต้นนี่ไม่ใช่เพื่อนนะมิวสิกเอง <laughs> ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดอยช้างกันนะคะ ลุยเลย
ฝากชีวิตไว้
ฝากที่กระเป๋า บาย บาย เอาเลย
โอ้ย
ดูถนนก้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขย่าเขย่า
เดี๋ยวเขย่าเขย่า
จะตกจะตก
ทุกคน มันน่าตื่นเต้นกว่าอะไรนะตอนที่มาเมื่อวานอีกอะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนนี้เป็นคนขับอะ ไม่เคยนั่งเลยอะ
ไม่เคยนั่งไม่เคยนั่งเพื่อนขับไงก้างไม่ต้องกลัว
กลัวมาก ไว้ใจแค่ถ้าถ้าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ใจแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ กลัว
เกินไป
นี่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ช่วงนี้ฝนตกนะคะถนนก็จะเฉะหน่อย
ดู
เดินทางกันทุกคนอยู่จะพาเพื่อนไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวดอยช้างถิ่นกาแฟ ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ
ไหนแล้วคะ
ตอนนี้ถึงห้วยไคร้แล้วนะคะทุกคนทางตรงข้างหน้าเนี่ยจะมีทางแยกขึ้นไปดอยช้างแล้ว
อันนี้รออะไรคะเนี่ย
รอคุณ รอคุณแม่ไปซื้อข้าวฟืนบอกว่าหิวข้าวทุกคนมีสิก็ถามแม่ว่าทนได้ไหมแม่บอกทนไม่ไหวแล้วลูก แม่บอกว่าไปซื้อก่อนนะ ไหน แม่กูอยู่ไหน
นี่นะคะทุกคนก็ถึงทางเข้าดอยช้างแล้วนะคะไปกันเลย
มันมีซอยเข้าไปจากตรงหมู่บ้านห้วยไคร้อะค่ะ
นี่
ขึ้นไปแล้วตอนนี้คือขึ้นดอยอย่างเดียวเองนะกะ มีน้องหมาด้วยน้องหมา
หมาแถวนี้ไม่กลัวรถนะคะ รถต้องหลบให้ หมาไม่หลบ
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นดอยอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้ เส้นนี้จะแคบหน่อยนะทุกคน
ว้าว ดูท้องฟ้าก่อน มีหมอกด้วย ข้างบนนู้น อู้ ว้าว
สวยใช่ไหมล่ะ
มันดีมาก
ชอบไหม
ชอบ
เพื่อนชอบนะคะ
ว้าวดีนะที่มีเมฆอะ
สวยนะ
ว้าวว้าวว้าว โอ้โห
ขึ้นดอยแล้วอีก
โอ้โอ้โอ้ เสียวมากทุกคน โอ้ยหญ้าเนี้ย
สวย
คือแบบ อ้าย ริง
ไม่ทันละ
อีกสี่โลทันอยู่
สี่โล
โอ้ ทุกคน มีภูเขาไฟฟูจิด้วยนะคะ บนนั้นน่ะ
ไฟฟูจิ เหมือนมากนะ
โอ้โอ้โอ้
เป็นหมู่บ้านดอยช้าง
ปิ้ง นี่ ต้องขึ้นไปอีก
เดี๋ยวเราไปยาโยก่อนนะยาโยคาเฟ่
นี่นะคะ เราก็จะแวะตรงนี้ก่อนนะคะ
แวะแวะร้านแรกเลยนะคะ
ร้านที่มีชื่อว่า
ยาโยคอฟฟี่
ยาโยคอฟฟี่นะคะ ที่ดอยช้างนะคะ โอ้ เรารถขึ้นไปแล้ว
หักเลยนะคะ
นี่ เปิดหรือเปล่านะ
เปิด ขึ้นดอยหน่อยนะคะ เขามีเอ่อสร้าง
นี่นะคะ โอ้โห โอ้
โอ้
นี่ เดี๋ยวจอดรถก่อนนะ
เขาสร้างสร้างร้านกาแฟ ที่ที่สวนกาแฟนะ สวย
อุ้ยมีชิงช้าด้วย
อืม บอกเลยเลิศมากที่นี่
กลัวตกอ่ะ น้ำหนักไม่ใช่น้อยๆ
แม่กาแฟก้อนใหญ่ด้วยนะเนี่ยนี่มาหลายปีแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็สวย
โอ้ทุกคน มันดีมาก อืม
เป็นไง ดีไหม
ดีมาก
ดีมาก ดีมากแล้วนี่เขาทำลานตากกาแฟด้วยอ่ะ คือมาที่นี่ก็คือครบเลยนะ ก็คือมีร้านกาแฟ มีสวนกาแฟ มีแบบกระบวนการทำกาแฟ สุดยอด เยี่ยมมาก เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ทุกคน นี่นะคะ ทางมาห้องน้ำนะคะเนี่ย มัน อื้อหือ นี่นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำผู้ชาย ดู นี่
สวยไหม
ห้องน้ำน่ารักมาก
ประทับใจไหม
อืม
ดู อันนี้ก็ธรรมชาติมาก เออ เนี่ย ที่ล้างมือนะคะ
ดู
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมิวกับเพื่อนแล้วก็คุณแม่ก็ถึงที่ดอยช้างแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มิวพาเพื่อนมาแวะที่ร้านยาโยยาโยฟาร์มนะคะ ก็คือยาโยคอฟฟี่นั่นแหละค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของเขาสร้างร้านกาแฟที่สวนกาแฟค่ะทุกคน แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังมีกระบวนการทำกาแฟให้เห็นด้วยทั้งการตากกาแฟนะคะ แล้วทุกอย่างที่เขาใช้นี่แบบว่าเป็นธรรมชาติมากเนอะกังเนาะขนาดห้องน้ำยังสวยอะทุกคนเมื่อกี้ที่เพื่อนถ่ายให้ดูนะคะ มีแบบยังอนุรักษ์แบบฟากไม้ แล้วก็มีแบบหญ้าคาอะไรเงี้ยทุกคนดูธรรมชาติมาก จะบอกว่าวิวนี่คือแบบสุดสุดยอดอะเนาะกังเนาะ
วิวสวยมาก
วิวสวยมากก้างบอกว่าชอบมากเลยนะคะ
นั่งไม่ติดละ
<laughs> อยากถ่ายรูปอะคือเดี๋ยวมิวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะคะ
จะลุกแล้วเนี่ย
นี่เป็นยังไงบ้างกั้งชอบไหม
อื้อหืออยากให้ดูวิวก่อนตอนเนี้ย
สุดยอด อยากให้ดูวิวเนี่ยทุกคนวิวก็คือมองมองไป
ตอนเนี้ย โอ้โห
<laughs> มองไปดูสิทุกคนคือแบบ
สุดขอบฟ้าเลยอะ
สุดขอบฟ้าจะมีแค่เราไม่ใช่นะคะ นี่สวัสดีค่ะคุณแม่เป็นไงคุณแม่ชอบไหม
ชอบค่ะ
<laughs> วันนี้รู้สึกว่าคุณแม่หน้าเด็กมากเลยนะคะ <laughs> รู้สึกสวยอะค่ะ สวยมากเลยกั้งดูดิเขาดูแบบใช้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะ แล้วก็
มันดีก็
วันนี้มิวสั่งเป็นคาปูชิโน่คาปูชิโน่เย็นหวานน้อยนะคะ นี่ทุกคนโลโก้ของเขาก็ดูเป็นเท่มากนะคะ ดูบรรยากาศสวยมาก มิวยังไม่เคยพามาร้านนี้เลยนะคะ วันนี้มิวพามาร้านนี้แต่ว่าไฮไลท์เลยทุกคนมาคือเดินมาจากตรงถนนปุ๊บอะจะเจอแบบชิงช้าเลยนะคะ ชิงช้าที่แบบว่า โอ้โห นั่งปุ๊บสวยเลย <laughs> บอกว่าสวยมากทุกคน แล้วก็เขามีการแบบ ทำ มีแบบตักตักตักกาแฟค่ะ เป็นกะลา แล้วก็มีอันนี้ที่ตักกาแฟนะกั้ง แล้วก็มีแบบลงเก็บกาแฟคัดกาแฟอะไรของเขาอะนะคะ แล้วนี่เป็นสวน สวนกาแฟ สร้างตรงบริเวณนี้เลย
ดูทุกคน
สวยมากเนาะ
ทางเข้านะเนี่ย ดู
คือแบบ คือเลิศอะ
แล้วดูร้านกาแฟเขา นี่
อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมากเลยนะ
เย็นเย็น
เย็น อากาศดี ไปต่ออีกร้านหนึ่งนะทุกคน วันนี้นี่มีหลายร้านมาก คือเที่ยวทั้งวันก็เที่ยวไม่หมดนะคะ เยอะมากร้านกาแฟที่ดอยช้างนะคะ
ต้องทัวร์ให้หมดค่ะ มาทั้งทีต้องทัวร์ให้หมด
<sighs> เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าจะได้กี่ร้านนะคะ จะพาเพื่อนไปได้กี่ร้านเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้กำลังลุย ต่อไปอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ ดูรถเยอะมากทุกคน คนเที่ยวเยอะนะคะ
ภูเขาไฟฟูจิ
ที่สูงสูง